อีโรชายตายที่หมอละ ได้ตายที่หมอละ
ตายที่หมอเนี่ย
คือเธอหาก็ ว่าตายว่าตายแก่ตายนุ่มเอีย ว่ามีกู้ก็มี ใจเป็นโทษนะ มีกู้อ่ะ มีเมียเอีย มีเมียมีลูกเอีย ลูกหนึ่ง ยายสองลูกคนเดียว จะเอาไปอยู่ตัวเอีย
โอ้
ใจเขาจะเอาลูกไปอยู่ตัวเอีย พอที่ตานเธอ ว่าปากได้ว่าโอเคตายบ่โอเคเอีย ได้ตายหมอเนี่ย
ตายหมอ
ใจตายหง ตายอ่ะใจตายหง ใจตายหงเอีย ใจตายเรียบใจตายยางตายพยาธิเอีย ตายพยาธิเอีย ใจโรคเอดส์ ใจไม่ใช่เป็นโรคเอดส์
ใช่เป็นโรคเอดส์
เป็นใจโรคเล็ง ใจโรคเล็ง
ใจ
เรา
กินเหล้า
เล่าแหละ ใจเรียกใจโรคเอดส์ไม่ใช่โรคเล็งโรคอึกอ่ะ
โรคอึก
เมาเอีย เมาอีว่ากินแล้วเมาอู้บุ๋มผู้เลี้ยงเอีย เช่นยายตายเช่นจำเอีย คนนี้ก็ว่านี่จะลูกชายเอีย ลูกอ่ะ ไหว้พ่อกัน นี่ลูกก็เจอหายพ่อก็เจอหาพ่อเขาก็คนนี้ก็เหมือนพ่อเอีย ก็ทำเจ้าชายบอกกินช่างหมดแล้วอ่ะ หายแล้ว มาชั่วโมงมาทำงานเนี่ยเช้าแบนเย็นแบน นี่เจ๊พูดเอีย เอีย เอามา อย่าพูดเอีย
นี่ไง
ใช่ไหม
เอามาแล้วลูกนะ กินแล้ว
อยากกินเอีย
กินแล้วนะ
เอา เรายังมาแกคนเดียว แกคนเดียว อันนี้ถามว่าหายอีกใช่น้อง แกไปร้าน เนี่ย อีกัน
นั่นคืออะไร
อีกัน อีกันจ้ะ ตาแข็งเอียคนเมาเอีย เราเอียมากินจ้ะ เมาอยู่เมาเจ้าอ่ะ เมียห้ามพังเอีย ไปก็ไปอยู่กันก็ โอ้ยไป เขาว่าอีกถ้าเกิดความเจ้าไปกินช้ำ กินเหล้าเอี่ยงานไม่ไหนชอบเอี่ยเกี่ยมยามที่ตายเอี่ย เช่นใหญ่เอี่ย ให้มันอย่างเอี่ย ตัวนี่ว่าตายเพราะเหล้าอีก ถ้าเกิดทำจ้าหากินช้ำเห็ดหลับ
ไหน
เอา
เอาก็ให้คุยไปแล้ว
คนเช่นใหญ่ตายเช่นต่ำเอี่ย คนบ้านเราเอี่ย
เนี่ย
ตายเช่นยัง
ได้
เออ
มาตายงานศพอีแหละ
เต็มบ้านไป
หมดทางให้แล้ว ถ้าเกิดทำจ้า ว่าเอาแต่อีละเอา70 80 100กว่า เขากลัวผีเยอะกว่าชุดเอี่ย เขากลัวเอี่ยงานนี่ไหนหูเอี่ย
เมื่อวานเขาอยู่กันลุงไม่เอาแก่กันเนี่ย
ฮะ ฮะ
ลุงไปหลายวัน
ไป ไปเอวไปเอวเขาว่าต้องไปหลอกใครถ้าไปหลอกคนนั้นทำคนนี้ใครไปจะยากเออยากคนเดียวกี่คนเดียวเอี่ยงามงามกัน เราไปอยู่ตัวเองอ่ะ
เอาผมใหม่แล้วอยู่ด้วย
ก็ต้องให้พ่ออ่ะ อีพ่อมันง่ายเอี่ย ชอบหาแก้วมาลุนปากอ่ะ เนี่ยกับหาเนี่ยค่ะ ทิ้งหมดละ ได้ปากเห็ดในเอี่ย ง่ายคนเดียวเอี่ย มันมีคู่ใหม่เอี่ย มันมาเอามาโชว์ฮะ โดนกินฮะ
<laughs>
จับมือมา
จะมือหน่อยเพื่อนวะ
จับ ห้ามจิตจ้องกับจ้องเวรนะฮะตายแล้ว ถ้าห้ามตายหัวพุทธเคาะขาด
เออ
เอาจริงๆเลย มันหาตายจริงแล้ว จ้องมีกรรมมีเวรอยู่เด้อ นึกว่าเวรกรรมเอี้ย ห้ามเจ้าห่วงแล้ว ปล่อยเขาเอา ถ้าเมียตายหาก็เอา
อ่า
งานมึงเงาคนเดียวอ่ะ งานมีไหนชอบ อันนี้ก็ชอบ
เอาเมียใหม่ล่ะสาย
เอาเมียกะ
งั้นเหรอ
มาเอากันเจ้า
มาเอาคนเตะ
เรื่องเนี่ยว่าเอาหาเอาแล้วชามเมียแล้ว
<laughs> สุดยอดสุดยอด
หาโซ่ไม่มีเอาพ่อ ห้องพ่อก็
มึงห้องพอก็ว่า
เดี๋ยวมันเรียกพ่อ มีพ่อคนเดียวยี่น่ะแล้วก็หานับถือมันผิดพ่ออย่า พ่อไปเจ้สอนลูกไปทางมาดี สอนทางดีน่ะ ทำดีได้ดีอีพ่อมันง่าว ถ้าบ่ง่าวเกินไปก็อยู่กับลูกอยู่อ่ะ บ่ต้องให้หาบ่ต้องมาถามหาหาตายเดียว หาเกิดมาหากินเหล้า หาใจพ่อเหล้า พ่อม่วน บ่ต้องว่าเดี๋ยวจะเมียทะเลาะกัน หาป่วยมีความสุขเลย ตั้งใจเฮือนเด้อ เฮียนเป็นเจ้าเป็นนายบ่ถ้าบุญนี่พ่อมีเกิดตัวเองพ่อมากินละเล่าอ่ะ นี่เดี๋ยวมันอ่ะเป็นกับมันมาอีกละ ไปช่อหายพ่อพวกใครเจ็บปะละ เข้าคุกเข้าขังเข้าตารางเขาจับหาไปไปส่งข้าวได้กินกะหันกันกะอันนี้หาจ่ายเดียวช่อหาจนเจอเอี่ย ยุกกันมา นายกเมียน่ะ ไม่ต้องห่วงเมียหาก่อน หอมห้อย หอมกำ ฮักกะหันเก็บรูปละ ตอบแทนอย่างไม่ได้แล้ว นึกว่า หาไปแล้วนึกว่า จากโลกไป หาเมียไปจิตพิษคนอื่นใจพิษหาพิษคนเดียว หาบัดโทษไปสักคนนะ อ้ายอ่ะ เมาเสียอย่าง วันนี้คืนนี้ก็เหมือนที่ว่า จากโลกไป ตายไปแล้วห่วงลูกอะ ชีวิตของที่จากโลกไปกลับมาได้แล้ว แบนๆนะกะ มาไม่จะเอาแบนๆเอาเป็นกลุ่มใหญ่
เนาะ
ไปบ้านไปตานขวดดึง ถ้าตานขวดบอกไว้กำไว้เว้นขออยู่ชุกใจสบายใจให้ร่ำให้รวย
นั่น
มีความสุขเกิดจากหน้าบุญมีกับปะกันไหมอันนี้ปะมาได้แล้วตายแล้ว
ยังเรา
จะดูหน้าฉันเขาแล้วไม่ใช่ไอ้เขาละ อยู่กินอยู่ตานเอาอยู่เป็นร่มโพล่มใจมันเจ้าแม่ตานตานเข้าลูกไปตานพ่อร้องไห้เลยอ่ะ อีพ่อตายอีพ่ออู้บ่ได้ เที่ยงในพ่อฟังแล้ว มันมีแล้วเด็กโตขึ้นมาอย่าเรียนแบบพ่อเลยไม่ตั้งใจเรียนถ้าเรียนบ่ได้นะจุดธูปให้พ่อเก้าดอก พ่อหายใจบ่ออก ใกล้ตายน้ำตาไหล ปากบ่ได้กินบ่ได้ ทรมาน อยู่กับลูกกับเต้า หันแล้วอิ่มใจแล้วบอกเอาอย่างละ เอาอย่างมา เจ้าภาพ
แม่สุฝาก
เอาครัวมาก่อน
มากันลูกโค
เมาเอี่ย เมาเลียดเอี่ย